โรงเรียนบ้านเปร็ดใน ตั้งอยู่เลขที่ 60 หมู่ที่ 2 ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด บนพื้นที่ดินเนื้อที่ 9 ไร่ 2 งาน 17 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 1 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 2 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ DLTV บุคลากรของโรงเรียนบ้านเปร็ดใน มีข้าราชการครูจำนวน 5 คน โดยมีนางสาวเกศินี สุเนตร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเปร็ดใน ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน 1 คน พนักงานราชการ 1 คน ธุรการโรงเรียน 1 คน นักการภารโรง 1 คน มีนักเรียนจำนวน 61 คน ผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการ ด้านการบริหารวิชาการ โรงเรียนบ้านเปร็ดใน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา พัฒนากรอบหลักสูตรท้องถิ่น สอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติและตามความต้องการของสถานศึกษา สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ตามบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุนในสถานศึกษามีการผลิต พัฒนาสื่อ เครื่องมือ อุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอน ที่หลากหลายครอบคลุมทุกกลุ่มสาระ ส่งเสริม สนับสนุนให้สถานศึกษา มีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย และนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม ตรวจสอบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา ส่งเสริม สนับสนุนให้บุคลากรในสถานศึกษาทำวิจัย และนำผลการวิจัยไปพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา พัฒนาการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริม สนับสนุน ให้บุคคล องค์กร หน่วยงานต่างๆ มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และเป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในรูปแบบเครือข่าย ด้านการบริหารทั่วไป จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศเชื่อมโยงทั้งภายใน และภายนอกสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประชาสัมพันธ์ สื่อสารและเผยแพร่ ข้อมูลสารสนเทศต่อสถานศึกษา และสาธารณะ อย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนผังอาคารสถานที่ และป้ายประชาสัมพันธ์อย่างชัดเจน บำรุงรักษาอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภคและสภาพแวดล้อม เป็นระเบียบ สะอาดถูกสุขลักษณะ ติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบริหารทั่วไป ตามมาตรฐานการปฏิบัติ วางระบบควบคุมภายใน ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และตรงตามภารกิจของหน่วยงาน ส่งเสริมและสนับสนุน งานทัศนศึกษาและงานกิจการนักเรียน แลกเปลี่ยนและรับฟังความคิดเห็นของครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงบุคคลอื่นที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ประสานส่งเสริม สร้างเครือข่าย ความร่วมมือจากบุคคลหน่วยงาน สถาบันองค์การภาครัฐ และเอกชนเข้าระดมทรัพยากร เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา วางแผนระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร ด้านการบริหารแผนงานและงบประมาณ จัดทำแผนปฏิบัติราชการ 5 ปี จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ และวางแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณถูกต้อง และเป็นระบบแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ การจัดทำแผนงานโครงการ และการติดตามการใช้งบประมาณ ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ จัดทำทะเบียนคุมเงินงบประมาณทุกประเภท และเป็นปัจจุบัน มอบหมายการตรวจสอบการรับจ่ายเงิน ทุกสิ้นเดือน มีการจัดทำรายงานการเงินถูกต้อง ตรงกับทะเบียนคุม และรายงานต้นสังกัด จัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน และรายงานการใช้ใบเสร็จรับเงินต่อต้นสังกัด จัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ด้านการบริหารงานบุคคล จัดทำข้อมูลสารสนเทศ อัตรากำลัง สรรหา บรรจุ แต่งตั้ง ย้าย โอน รวมทั้งการออกจากราชการ จัดทำแผนพัฒนาครู เสริมสร้าง วินัย คุณธรรมและจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ทุกกลุ่มเป้าหมาย ด้านการดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด การนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ การดำเนินงานด้านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม การดำเนินงานเรื่องการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย การจัดการศึกษาปฐมวัย พัฒนาการเรียนการสอน Active Learning การดำเนินการ Learning Loss การดำเนินการด้านความปลอดภัยในโรงเรียน